สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Grounded นะครับ ก็มันจะมีให้เราเก็บดาบที่อยู่ข้างๆเตาเตาปิ้งย่างตรงเนี้ยครับ เห็นไหมครับ มันจะมีตะแกรงอยู่แล้วมันจะมีเหมือนเป็นหลอดอะไรสักอย่าง น่าจะเป็นหลอดยาสีฟันอะไรเงี้ยให้เราเข้าไปเก็บดาบนะครับ มันจะเป็นดาบปักอยู่เอาไว้ข้างๆกับตัวก้อนหินที่มันเผาไหม้ครับ ก็คือร้อนมากข้างใน แนะนำก็คือให้ใส่เป็นชุดตัวนี้นะครับ ตัวที่เรียกว่า Antlion เนี่ยครับ Antlion Wide Brim เนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะมีค่า Defense Sizing เนี่ยครับ Protection อันนี้คือหมวกนะครับ แล้วก็เสื้อก็จะให้ใส่เป็น Antlion Poncho ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Season Season Protection เหมือนกัน ส่วนขานี้ก็เป็นตรงสนับตรงตรงหน้าแข้งเนี่ยครับ ก็เป็น Antlion Spur นี่นะครับ ก็ป้องกันความร้อนได้เหมือนกัน ก็ให้คราฟสามชิ้นนี้นะครับ ที่ผมใส่อยู่ แล้วก็ให้เข้าไปทางนี้นะครับ ใกล้ๆกับตัวเนี่ยครับ ตัวปิ้งย่างตัวนี้ครับ เห็นไหมครับว่าก้อนหินที่เอาไว้ปิ้งย่างที่ว่ามันร้อนจัดอะครับ มันจะร่วงเต็มเลยวางตกลงพื้นเยอะมาก อันนี้อันนี้บ้านผมเองนะครับ ที่เพิ่งสร้างไป ก็ให้เราลงมาตรงนี้ครับ เนี่ยครับ เห็นหลอดนี้ไหมครับ หลอดที่อยู่ข้างๆเตาเนี่ยครับ ข้างใต้นี้มันจะมีเหมือนเป็นช่องอยู่นะครับ นี่ไงครับ ช่องตรงนี้ เข้าไปข้างในมันจะเป็นก้อนหินที่เอาไว้ย่างเตาเนี่ยครับ มันร้อนจัดเลยนะ เห็นไหมครับ ข้างหน้านั้น ข้างหน้านี้มันจะมีเหมือนดาบปักอยู่นะครับ ให้เราไปเก็บได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปเก็บกันนะครับ เนี่ยครับ แต่มันร้อนมากเลยนะครับ พอลงไปข้างล่างปุ๊บ เห็นไหมครับ Season Sizzling มันขึ้นเลยนะครับ ร้อนจัดให้ระวังด้วย นี่นี่เราใส่ชุด Antlion มานะครับ มันช่วยลดความร้อน แต่ถ้าเราใส่เป็นชุดอื่นรับรอง Sizzling นี้ขึ้นเร็วมากนะครับ อันนี้ถือว่าขึ้นทีละนิดทีละนิด แต่ก็ถือว่าเร็วนะครับ ไม่ใช่ว่าช้านะ แต่ถ้าไม่ใส่ชุดตัว Antlion ตัวนี้มา รับรองได้เลยว่าขึ้นเร็วมาก เร็วจนจนขยับไปถึงก้อนหินนั้นยังไม่ทันเลยครับ ก็คือตายแล้ว ครับ ข้างหน้านี่เลย โอเค เดี๋ยวเราลองวิ่งไปเก็บกันดูนะครับ โอเค โอ้โห ขึ้นร้อนเร็วมาก โอ้ย ตายนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะได้อะไรบ้าง นี่ไงครับ กระเป๋าผมที่มันร่วงลงมาเห็นไหมครับ เป็นรูปกระเป๋า เนี่ยครับ ข้างหน้า <laughs> ก็ต้องไปเอามาคืน กลับเข้าไปทางเดิมนะครับ ตรงนี้ โอเค ซิสซิ่ง ซิสซิ่งน้อยลงนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ร้อนเกินไป วิ่งไปแค่นี้ไม่มีปัญหานะครับ เก็บมาเรียบร้อย ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูซิว่ามันได้อะไรมาเพิ่มบ้างไหนเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากที่ไปเก็บมาแล้วเนี่ยมันได้สูตรอะไรมาบ้างนะครับ สูตรอะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวดูก่อน เข้า Data นะครับ Stuff ไปลองเปิดดูซิ Deadly Weapon เหรอ อ๋อ ตัวนี้นะครับ Deadly Weapon โอเค ไหนดูซิว่ามันมีให้สร้างอาวุธอะไรอีกไหม นี่ไง Spicy Kotana นะครับ โคตนะ <laughs> โคตนัทโอเค โคตนะ เหมือนคาตานะเนี่ยครับ ดาบซามูไร แต่ว่ามันเขียนว่าโคตนะ ก็คือใช้ตัว charcoal เนี่ยครับ ในการทำเป็นดาบมานะครับ เดี๋ยวจะลอง craft ดูสักหน่อย อ๋อ ใช้ Spicy Glob นะครับ โอเค แปลกดีนะครับ ดาบตัวนี้ได้มาเนี่ยครับ จากการที่ใช้ Spicy Glob Bug Group แล้วก็ตัว charcoal ชักเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงถ้าเพื่อนๆก็ลอง craft ดูนะครับ ผมคิดว่า damage ก็อยู่ในระดับที่น่าสนใจอยู่ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม Mamo Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ